เมื่อวานแจ๊คไปรับลูกอีกแล้วเหรอ
ไปรับลูกชายบอส โอ้โห
อ๋อเห็นแล้ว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 
สรุปจริงๆแล้วเป็นลูกใช่ไหม
คือแบบไปถึงโรงเรียนเลย แล้วแบบ
เด็ก
เด็กอ้วนอ่ะที่บอสเอาลงในเอ่อเฟซบุ๊ก
รู้ ชื่ออะไรนะ
น้องอ่าเบอร์ดี้ครับผม
ครับ
น้องเบอร์ดี้
แต่อยู่โรงเรียนเขาจะเรียกน้องไอติม
อ่า
เนี่ยมีหลายชื่อ
ใครอะ
อืม
ชื่อจริงชื่อน้องสมชาย มันมีหลายชื่อมาก แต่ทีนี้คือต้องบอกว่า ผมไปรับที่โรงเรียนเนี่ย แล้วแบบโอ้โหเขาดังมาก
อืม
เออ
เขาดังภายในช่วงแบบว่าข้ามวันข้ามคืนนี่บอก
กางเกงหลุดตูดด้วยนะนั่นน่ะ
มีคลิปด้วยมีคลิปมีคลิปไปรับลูก
เฮ้ยเก่งเหมือนแจ็คเลยอะเพราะว่าเช้าแจ็คนั่งแต่งหน้าอยู่ก็กางเกงหลุดตูดนี้เหมือนกันใครไม่รู้ไปดูใน ไอ จี กิ๊บเมื่อกี้กิ๊บอัดอัดไว้
ไม่แต่คือตอนสังเกตตอนลุกนะเนี่ยเนี่ยอยากจะเปลี่ยนเกงในให้ลูกเริ่มย้วยแล้ว
โอ้ยดูดิ
ทำไมถึงทำไมถึงตัดสินใจไปที่ไปหาเขาอีกอะเพราะอะไร
คือต้องบอกว่าจะต้องพาเขาไปกินข้าวอยู่แล้ว
ทำไม
พวกแบบว่าลูกชิ้นหรืออะไรเงี้ยเขาชอบกินแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ
อืม
ผมเนี่ยสนิทกับทาง หัวหน้าของคุณแม่เขา
อืม
แม่เขาขายก๋วยเตี๋ยวอยู่อะไรเงี้ยฮะ
อ่า
อ่า
แถวเมืองทองนะฮะร้านกอเด็กเซียงนะฮะ
เออ เออ
ตกลงรับเลี้ยงเป็นลูกแล้ว
ก็เหมือนเราก็ไม่มีลูกแล้วซ้อมไว้ก่อนซ้อมไว้ก่อน
อ๋
แหมจริง ๆ แล้วเป็นลูก
ยังหาเมียไม่
อ
ตัวเองหรือเปล่า
ได้ ผมไม่มีพี่
เออลูกตัวเองเปล่าแล้วก็มาทำเป็นแอปว่าแบบผมใจดีผมรับเลี้ยงเด็กเงี้ย
น่ารักมาก
แก้มหน้าหยิกมากอะ
เอาชื่ออีกครั้งหนึ่งชื่อน้อง
น้องสมชายครับชื่อจริงแล้วก็
จะได้จำไว้ชื่อเล่นชื่อ
ชื่อน้องเบอร์ดี้
เบอร์ดี้น้องเบอร์
เบอร์ดี
นี่ร้องไห้เลย
ดี้เอ้าทำไม
ไม่แล้วแกล้งเด็กจน
ร้องไห้
ร้องไห้อ่ะ
ร้องไห้เลยอะ
ร้องไห้เปิดให้บอกบอกเปิดนมให้พี่ดูหน่อยเนี่ย
โอ้ยแกล้งเด็กอ่ะ
ไม่แต่เมื่อวานจำได้ป่ะที่ที่แจ็คส่งเข้ามาในกลุ่มอะแล้วกิ๊บถามว่าเด็กหายใจออกปะ
ครับ เอ้ยเอ้ยหายใจออก
คือแน่นมากอะโอ้ย
นี่เป็นเบาหวานแล้วนะเบาหวานเนี่ย
แน่นมากเลยนะดูดิ
โอ้ยดู
แต่ตัวเหม็นนิดนึง
ดูดิ
ดิแกล้งเด็ก
คือถ้าถ้าอยู่ใกล้ๆ
ตัว
อ่ะ
ก็คือตัวเหม็นกลิ่น
เหม็นทำไมตัวเหม็น
เหม็นเปรี้ยว
กลิ่นเปรี้ยวอ่ะคือ
เหมือนแจ็คกันเหรอ
เหมือนแจ็คตอนเด็กๆต้องพา
ซอกนมจักแร้อะไรเงี้ย
นี่ไปว่าน้องเขาดมตัวเองหรือยัง
ไปเกาหลีด้วยนะ
เอาเหรอ
เนี่ย
จะบอกว่าใน Facebook ของ
เออดีดีดี
ดังมาก
วู้ดดี้เกิดมาคุยเนี่ยนะครับตั้งแต่โพสต์รูปลงไปเนี่ยคนกระทืบไลค์ไป จะเก้าแสนแล้วนะ
เออเยอะที่สุดเลยใช่ปะ
นี่เดี๋ยวก่อนคุณเคยเห็นภาพไหนมีมีมีคนกดไลค์เป็นเก้าแสน ไม่มีนะผมเกิดมาในหน้าตัวเองไม่เคยเจอ ต้องไม่ใช่ภาพนี้อีกภาพหนึ่ง
ไม่ใช่ภาพนี้ภาพไหนนะฮะ
อีกภาพหนึ่งภาพที่นั่งกัน
ซึ่งซึ่งจะ
เสื้อ
ไง
บอกว่าถ้าเกิดว่านะฮะเมื่อไรก็ตาม
ขาวอ่ะภาพเสื้อขาว
ที่ภาพในหน้าวู้ดดี้เกิดมาคุยเดี๋ยวคุณผู้ชมเข้าไปเลย Facebook ค้นหาคำว่าวู้ดดี้เกิดมาคุยเนี่ย
ฮะ
ถ้าคุณเจอภาพแจ็คกับเด็กอ้วนน้อง
เด็กอ้วนน้อง
น้องอ่ะ
น้องเบอร์ดี้น้องเบอร์
เบอร์ดี้น้องเบอร์
เบอร์ดี้
เบอร์ดี้เดี๋ยว
ดี้
ดี้
จดเลย
ไอ้ไอ้
เบอร์ดี้
รูปรูปรูปที่ที่เขากดไลค์รูปไหนสีขาว
ถ้าเกิดว่าภาพนั้นเนี่ยมีคนกดไลค์เกินหนึ่งล้าน
ครับ
ค่ะ
เราจะพาเบอร์ดี้มาออกรายการ
เอ
โอ้โห
อ่าเราจะเรียก
อ
เบอร์ดี้จัดเต็ม
ว่าน้องหนึ่งน้องเบอร์ดี้หนึ่งล้านไลค์อ่
อ่า
ไม่แล้ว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 
า ลูกแจ็ค
แล้วแล้วเวลาเจอเขาเขาเป็นเด็กขี้อายไหมเหมือนเหมือนถ้าเจอกล้องเจออะไรอย่างเงี้ย
ไม่อายครับเขาจะแสดงเลยก็ต่อเมื่อถ้ามีของเล่นให้เขา
ไม่กิบ
เป็นเด็กกวนๆอย่างงี้ป่ะ
กวนๆด่าด้วยด่าด้วย
ไม่กิบว่านะมันทำให้ทุกคนน่ะนึกถึงแจ็คตอนแฟนฉันไงตอนอ้วนๆตอนที่แบบเหม็นเปรี้ยวก็ยังไม่ดังตอนนั้นน่ะ
อ่า ใช่
ใช่ทุกคนนึกถึงตอนนั้นไงก็เลย
ใช่ แต่แต่แปลกนะแฟนฉันผ่านมากี่ปีแล้วนะ
เออสิบเอ็ดปีแล้วครับจะสิบสองแล้ว
สิบเอ็ดปี
จะสิบสองปีแล้ว
นี่ก็ยังไม่เปลี่ยนนะ
เออทุกคนเขาไปไหนถึงไหนเจริญกันไปหมดแล้วนะแจ็คก็ยังไม่เปลี่ยน
น้ำกับพุ่งนิดโอ้โห ไม่แต่อ้วนขึ้นความอ้วนเหมือนเดิม
เออ ยังหากินกับเรื่องเดิมๆ
เออยังหากิน
ใช่แล้วครับผม
เนี่ยแอบโง่ไง
กับเรื่องเดิมๆอยู่
จริงๆแล้วฉลาดแต่ว่าแต่กลัวขายไม่ได้เลยต้องทำตัวโง่
ก็ขายไม่ได้เลยโง่โง่จริงหรือแกล้งโง่
โง่โง่โง่จริง
โง่จริงเหรอ
โง่ โง่
โง่
จบ
จริงพี่
โง่จริง
ชั้นไหนจบชั้นไหน
มาปริญญาตรีมรังสิตครับ
ไม่ต้องไม่ควรบอกสถาบันนะถ้าจะบอกว่าโง่อะ
อืม
อ่านี่ไงภาพ
นี่ภาพ
เออ
คุณ
นี้
ภาพนี้
ผู้ชมเข้าไป
เข้ามากดไลค์เยอะๆนะครับผมให้ถึงเลยล้านไลค์เลย
ต้องไปที่หน้า Facebook ของวู้ดดี้เกิดมาคุยขอย้ำ
ฮะ
ค่ะ
ค้นหาคำว่าวู้ดดี้เกิดมาคุยแล้วคุณจะเจอหน้าภาพนี้หรือภาพแรก
ครับ อ่า
อืม
ไปกระทืบไลค์ด่วนถึงหนึ่งล้านเมื่อไหร่นะน้องเบอร์ดี้มารายการเราแล้วมีสิทธิ์เข้าวงการป่ะ
นะ
มีสิทธิ์แล้วเดี๋ยวโชว์การแสดงด้วยให้คุณผู้ชม
สงสารเด็กอ่ะ
อ่า
อย่างมีความสุขเลย
แจ็คจะเป็นป๋าดันเอง
อ่า
ใช่แล้วครับผม
ถูกไหม
บอกทุกคนหรือยังว่าเด็กคนนี้เป็นเด็กของเรา
เป็นเด็กค่าย WOODY World ครับผมนี่
อ่า
เซ็นสัญญาเลยไหม
เซ็นสัญญาเรียบร้อย
เออเซ็นสัญญา
เซ็นไหม
เซ็นสัญญาเรียบร้อย
ทำตามพี่บุ๋มปนัดดาไง
อะไรอะไร
อันนี้ทำตามพี่บุ๋มปนัดดามีเด็กในสังกัดด้วย
เออเออ ดาราพี่บุ๋มตอนนี้เป็นยังไงบ้างอ่ะ
ไม่รู้เราไม่รู้ถามเราทำไมล่ะ
เงียบไปเลยอ่ะยังไม่ยังไม่เดี๋ยวเดี๋ยวหางานให้ก่อน
ถ้าคุณผู้ชมนะครับตื่นมาดูตื่นมาคุยไม่ทันนะครับแค่กดปุ่ม subscribe นะครับผมตรงนี้เลยนะฮะคุณก็จะไม่พลาดทุกเรื่องในตอนเช้าครับ